แนะนำก่อนละกันเผื่อใครแบบว่ามา Ignite ครั้งแรกนะทุกคนจริงๆ SAT มี pathway ของมันนะคะ เป็นตามนี้เลยนะ ก็คือเริ่มต้นมาน้องก็จะ ปรับพื้นก่อนนะ ไม่ได้ง่ายนะคะ คอร์สปรับพื้นก็ปรับเพื่อไปทำ SAT นะคะ เรียนภาษาอังกฤษแบบไม่ท่องจำเลยนะ เล่มนี้ทั้งเล่มถ้าเกิดใครเปิดดูผ่านๆแล้วอ่ะมันจะแบบเรียนเหมือนที่ native speaker เรียนเลยนะคะ ก็คือเราจะมี passage แล้วก็ฝึกคิดวิเคราะห์กัน แล้วก็แบบลองตอบคำถามดูนะ ก็จะต่างจากอังกฤษอื่นๆที่น้องเคยเรียนนะไม่ว่าจะเป็นแบบ IELTS หรือว่าสอบที่โรงเรียนอ่ะมันจะแบบเฮ้ย locate information แล้วก็หาคำมาตอบหาคำมาใส่ได้เลยนะคะ พี่ก็จะทำให้มันเหมือน SAT ที่สุดนะคะ เพื่อที่ว่าตอนทำข้อสอบท้ายคอร์สอะน้องจะได้รู้สึกว่าแบบโอเค น้องอ่านได้แบบอ่านเป็นจริงๆนะคะ vocab บอกเลยว่าบทนี้แบบโจทย์โหดนิดนึงนะคะ ในข้อสอบจริงของ SAT อะคือทำไมบทนี้อยู่บทแรกนะ เพราะว่าเปิดขึ้นมาน้องก็จะทำ vocab รัวเลยเนอะถ้าสมมติน้องได้ บาง test อะมี vocab 8 ข้อ มันก็จะขึ้นมาแบบติดๆกันเลยนะคะ อยู่ในหัวข้อนี้ craft and structure settlers มาจาก settle คือผู้ตั้งถิ่นฐานนะ สมมุติเราแบบลงหลักปักฐานและจะอยู่กรุงเทพอย่างเงี้ยเราก็ settle down ที่กรุงเทพนะ settlers from Europe อ่ะเขา emigrate แปลว่าย้ายออกนะคะ ตัว e อ่ะมันคือ exit อ่ะน้องนึกว่า exit escape นะ แปลว่าออกหมดเลย ถ้าน้องจะย้ายเข้าอ่ะ มันจะใช้อีกตัวคือคำว่า immigrate ตัวนี้เนาะเป็น verb ที่แปลว่า ย้ายเข้าอ่ะที่สนามบินเราก็จะต้องผ่านตมที่แปลว่าตรวจคนเข้าเมืองอ่ะภาษาอังกฤษเรียกว่า immigration นะก็คือเข้าเมืองเนาะ หลายคนต้องย้ายออกจากอเมริกานะคะ เพราะจุดๆๆน้องว่าคำที่หายไปต้องเป็นบวกหรือลบ ย้ายออกนะ เพราะ ต้องเป็นลบถูกป่ะ คือไม่ชอบอ่ะอะไรก็ไม่รู้นะ religious จุดจุดจุดตัวนี้นะ เขาบอกว่า มันเป็นอะไรทางศาสนาที่ uphold หรือ upheld นะคะ คือยึดถือโดยคนที่แบบ เป็น Protestant กับ Catholic เนอะซึ่งมันเป็นการ impose ก็คือยัดเยียดนะคะ เฮ้ย คุณแบบยัดเยียด ให้ทุกคนอะ uniform นะ แปลว่าทำตามกันอะแบบเหมือนกันหมดเลย เป็นที่มาของคำว่าชุดนักเรียนนะแบบยูนิฟอร์มนะว่าการทำตามกันนะบอกทำไมอะเราเป็นศาสนาอื่นไม่ได้เหรอทำไมต้อง uniformity ด้วยนะคะ ก็ย้ายออกซะเลยอ่ะแปลกันนะ freedom มาบวกหรือลบทุกคน มันคือเสรีถูกปะเอาแล้วถ้าเสรีแล้วย้ายออกทำไมไม่น่าใช่นะ integrity คำนี้บวกนะคะแล้วใส่ดาวให้ด้วยนะ เป็นคำที่ดีแล้วก็แบบอยากให้ทุกคนมีเนาะเวลา คนชมเราแบบ เอ้ย คุณเนี่ยเป็นคนที่แบบ ซื่อตรงนะ ไม่ขี้โกงเลยอย่างเงี้ย you are a person of integrity นะคะ ก็คือมีความซื่อสัตย์ซื่อตรงตัวนี้ใช้แทนคำว่า honesty ได้นะ ก็เป็นคำที่บวกอีก เราก็เลยไม่ตอบถูกไหมคะอ่ะ conviction นะ ตัวนี้มันแปลว่า belief ความเชื่อเนาะ objection แปลว่าการคัดค้านนะคะ ขอตอบก่อนนะ ต้องตอบ C นะทุกคน เขาพูดว่าย้ายออกเพราะความเชื่อทางศาสนานะ เราจะไม่พูดว่าการคัดค้านทางศาสนานะคะ ต้องบอกว่าเขาเคร่งศาสนาเกินไป หรือเขาเชื่อแบบมากเกินไปนะ religious conviction นะคะ โอเค ขอดูนิดนึงนะ conviction ความหมายที่หนึ่งแปลว่า belief คือความหมายที่ถูกต้อง ความหมายที่สองอ่ะ มีอีกอย่างหนึ่งด้วยนะ มันแปลว่าการกล่าวหาก็ได้นะคะ ใครเคยดูพวก Prison Break อะไรเงี้ย ที่แปลว่านักโทษแหกคุกอะเออ คือ convict มันเป็นคำนามที่แปลว่า นักโทษ เออ น้องก็สมมติอดีตนักโทษ เราก็เรียกว่า ex convict หรือว่า ex con อย่างเงี้ยแปลว่าอดีตนักโทษค่ะ แล้วทำไมถึงเป็นนักโทษอ่ะ อ๋อ เพราะเขา ถูก convicted of murder อย่างเงี้ย เวลาใช้เป็น verb เนาะ เออ convict แปลว่ากล่าวหานะคะ อันนี้เลย conviction แปลว่าการกล่าวหาก็ได้ Key ในการหา main idea เนี่ยนะทุกคน key for main idea นะคะ ทวนซ้ำนะคะ ก็คือน้องจะโฟกัสที่คำบางคำอ่ะ เช่น น้องเห็นคำว่า however อย่างเงี้ย เออ main idea อยู่ตรงนี้นะ พี่ข้าบอกว่าอยากไปเที่ยวจังเลยนะ however งานยังไม่เสร็จอย่างนี้คือไม่ได้ไปเที่ยวถูกป่ะ ฉะนั้น main idea คือไม่ไปนะคะ ไม่ไปเที่ยวเป็นต้นนะ โฟกัสที่คำขัดแย้ง 2 โฟกัสที่โทนก็ได้นะคะ น้องก็บอกว่า เออ เนี่ย main idea ของเรื่องเนี้ยเขาไม่ชอบ การเปลี่ยนแปลงนี้ เออ หรือเขาเห็นด้วยเขาสนับสนุนนะน้องก็เขียนเป็นบวกลบไปนะคะ รวมถึงอันสุดท้ายนะก็คือ keywords ใช่ไหมคะ ถ้าสมมุติเราบอกว่า keyword คือ subject กับ verb อะอย่างนี้ก็ใช่ก็เป็น keyword แล้วนะ นอกจากนี้มันจะมีพวกที่น้องวงกลมได้ตอนฝึกอ่านนะคะ ก็คือ noun หลักหรือ head noun เนี่ยเออคำนามหลักทั้งหลายนะแบบว่าสิ่งนี้อย่างเช่น coconut เงี้ยในหน้าถัดไปนะ เป็นคำนามหลัก รวมทั้งการพูดซ้ำบ่อยๆนะ repetition นะคะ เพราะว่า ไอเดียที่ repeat บ่อยก็คือไอเดียหลักนะก็คือ main idea นะมันก็จะ paraphrase ใช้คำอื่นๆ ไปเรื่อยๆอะแต่ว่าพูดเรื่องเดิมอยู่แบบนี้นะคะสามอย่างนี้นะ เดี๋ยวน้องจดไว้ในใจ เออมี however มีโทนบวกลบ แล้วก็มี keyword ที่แบบ จะทำให้เราอ่านเร็วขึ้นนะคะ subject ขึ้นมาคำแรกเลยนะเขาบอกว่า the deep sea is widely regarded as one of the harshest environment on earth นะคราวแล้วก็อ่านเรื่อง North Pole South Pole ไปใช่ไหมเขาบอก harsh environment คือ มีสภาพแวดล้อมที่มันแบบโหดร้ายอ่ะ อันนี้โหดร้ายที่สุดด้วยนะ harshest ยังไงเขาบอก limited penetration of sunlight into the water แสงแดดส่องไม่ถึงใช่ไหม photosynthesis and growth of plants is not possible there ก็ ทั้งก้อนนี้เลยนะ เติบโต ใต้น้ำอ่ะ ไม่ได้แล้วไม่สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้ด้วยนะคะ Temperatures also consistently below 5 degrees Celsius นะคะทั้งก้อนนี้เป็น เรื่องของ environment ถูกไหมคะ ดึงออกมาก่อนนะ Temperature ก็ยังอยู่ในเรื่อง environment นะคะ ประโยคถัดไป subject เปลี่ยนนะ เขาบอกว่า despite these challenges นะ คือน้องเกือบจะตอบแล้วว่า deep sea เป็น main idea แต่น้องเจอคำขัดแย้งอะซึ่งมันไม่ใช่คำว่า however นะแต่เป็นคำว่า despite despite ก็คืออย่างไรก็ตาม ก็เป็นคำขัดแย้งเหมือนกันคำว่า but เหมือนคำว่า however นะครับอย่างไรก็ตาม deep sea animals have evolved various strategies to survive and thrive นะมันมีวิวัฒนาการในการรอดใต้น้ำได้นะคะเขาบอกว่า some species นะคำเดียวกันเลย animal กับ species เนอะ have developed the ability to produce bioluminescence to communicate, mate, scare predators and attract prey นะคะก็คือล่อเหยื่อได้ สิ่งที่เขาใช้คือการ เรืองแสงใช่ไหม bioluminescence นะ มัน ไม่มีแสงจากดวงอาทิตย์ไม่เป็นไร มันมืดไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวฉันส่องแสงเพื่อคุยกับเพื่อนได้นะ communicate mate แปลว่าหาคู่ใช่ไหมคะ ใช้ในการไล่ผู้ล่านะ หรือว่าล่อเหยื่อก็ได้เหมือนกัน มันผลิตแสงเองซะเลยนะคะ บางตัวผลิตแสง others แล้วถ้าเป็นตัวอื่นล่ะ ตัวอื่นเขาบอกว่า evolve physical adaptations นะ มีการเปลี่ยนร่างกายของมัน เช่น เขาบอก large mouths, hinge jaw or expandable stomachs นะ which allow them to consume and store food นะ สามารถกินได้เยอะขึ้นแล้วก็เก็บอาหารไว้ในท้องโตของมันอะได้แบบเยอะขึ้นนะคะ for extended periods between meals นะ น้องเห็นแล้วว่า ท่อนเนี้ยมันอยู่หลัง however หรือหลัง despite อะมันน่าจะเป็น main idea ใช่ไหม ซึ่งสองอันนี้มีความคล้ายกันนะ evolve develop evolve นะคะ น้องก็รู้เลยว่า โอ้ สัตว์ที่อยู่ทะเลลึกเนี่ยนะคะ deep sea animals evolved to survive นะคะ ข้างบนไม่เกี่ยวแล้วนะ ข้างบนเป็นแค่แบบเหมือนเกริ่นเฉยๆเลยนะ เพราะว่าข้างล่างมันมีการเปลี่ยนเรื่องนะคะ เหมือนเดิม 2 นาทีนะคะ น้องลองแบบตัด choice ให้เด็ดขาดนะคะ หา main idea of the text C ใช่ไหม ก็คือเป๊ะเลย ถ้าเกิดน้องเห็น however เห็น despite นะคำตอบอะ main idea อยู่ข้างหลัง however เก้าอี้ต่ำลงอยู่แล้วเอออยู่ข้างหลัง however นะคะ ก็ตอบ C นะคะ main idea คือ species ใต้น้ำนะ submarine คือสัตว์น้ำเนี่ยแหละนะคะ ก็ adapt นะ to overcome food scarcity นะคะ เขาพูดว่ารถยนต์ขับเคลื่อนใต้น้ำอ่ะเรียกสั้นๆว่า ROV นะ Remotely Operated Underwater Vehicle นะอ่ะ ROV เขาบอกมีแสง bright LED lights and high definition cameras นะมีทั้งแสงแล้วก็กล้องถ่ายภาพความคมชัดสูงนะคะ น้องเจอคำว่า definition นะเออพี่แปลนิดนึงแล้วกัน คือปกติอะ define แปลว่าคำนิยามเนอะ definition อะคือคำนิยาม แต่เวลาน้องใช้กับกล้องถ่ายภาพนะคะ มันไม่ได้แปลว่านิยามความหมายอย่างเดียว มันแปลว่าความคมชัดก็ได้นะ high definition มีคำที่แบบชอบใช้ในทีวีอีกคำหนึ่งนะ ก็คือคำว่า resolution น้องเคยได้ยินว่าทีวีรุ่นนี้แบบ high resolution นะเออ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ แปลว่าภาพละเอียดแบบนั้นนะ อ่ะเขาบอกว่ามีกล้องความคมสูง เขียน high ด้วย เดี๋ยวลืมนะคะ high resolution high definition ค่ะ โอเคเขาบอก so มันบอกว่า could capture videos นะ น้องว่า could อะแทน camera หรือว่าแทน ROV ดี เออ มันถ่ายวิดีโอได้ ถ้าเกิดน้องตอบว่า ROV นะน้องจะตอบ it ใช่ป่ะ ถ้าเกิดน้องบอกว่า camera อะน้องจะตอบ they นะ ตัวหนึ่ง singular ตัวหนึ่งเป็น plural นะคะ ตัดสินยังไงดี key ใส่ไปนะคะ น้องเอาคำอะไร เอาคำขยายหรือเอา subject มาคิดอะเอา subject มาคิดถูกป่ะ เขาบอกว่า with เป็นต้นมาเนี่ย หลัง preposition อ่ะเป็นแค่ส่วนขยายนะคะ prepo phrase เนอะน้องยังไงก็ต้องเอาคำนามหลักนะคะ ก็คือ ROV is ตัวนี้แหละนะ ก็คือ ไอ้ vehicle เนี้ย มันมีอุปกรณ์ 1 และ 2 ดังนั้นมันสามารถถ่ายภาพได้ น้องต้องเอา ROV มาตอบนะ น้องต้องตอบว่า it นะ ไม่ใช่ camera นะใครไฮไลท์ camera นะ เออลบทิ้งนะคะ ตัวแบบตัวขยายไม่นับนะ